Lenovo Legion Y700 2023 แท็บเล็ตเหมาะมือขุมพลัง Snapdragon 8 Plus Gen 1 ถือว่าทางน่าสนใจแล้วก็สเปคที่ดีด้วย ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เมื่อปีที่แล้วนะครับ Lenovo ได้มีการเริ่มรุกตลาดแท็บเล็ต gaming มาสักพักหนึ่งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัว Legion Y700 และล่าสุดนะในปีนี้เนี่ยก็เตรียมที่จะเปิดตัว Legion Y700 ปี 2023 ลงตลาดในเร็วๆนี้ด้วยนะครับ Digital Chat Station แหล่งข่าวหลุดจากแหล่งข่าวที่ในโพสต์ในสื่อประเทศจีนหรือ Weibo นะครับ มีการเปิดเผยว่าตัวแท็บเล็ต Legion Y700 2023 ชื่ออย่างไม่เป็นทางการนะชื่อนี้ จะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ โดยชิปเซ็ตที่ใช้ก็คือ Snapdragon 8 Plus Gen 1 และให้แรมมา 16 กิก จะแสดงผลหน้าจอนะครับ LCD 8.8 นิ้ว ให้ความละเอียด 1600 x 2560p อัตรา refresh rate 144 Hz และมีแบตเตอรี่อยู่ที่ 6,550 มิลลิแอมป์เพราะก็รองรับการชาร์จที่เร็วนะครับ ในเรื่องของการชาร์จแบบสายก่อนนะ 45 วัตต์นะครับ ด้านหน้าจอมีกล้องเซลฟี่ 8 ล้านพิกเซล และด้านหลังจะมีกล้องนะครับ 13 ล้านพิกเซลอีก 1 ตัว นอกจากนี้นะครับ Legion Y700 นั้นจะมีมอเตอร์กันสั่น X Acid Rainer นะครับ แล้วก็จะมีลำโพงคู่ แผ่นระบายความร้อนนะครับ แบบ Vapor Chamber ขนาดใหญ่นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นนั้นเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกครั้งหนึ่งด้วยนะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย